ถามคำตอบคำในแชทให้แก้แบบนี้ สวัสดีครับผมครูร็อปสอนจิตวิทยาความรักสายดำวันนี้นะครับความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะครับมันเสื่อมมากนะครับคุยในแชทนะครับถามไป สิบคำตอบ หนึ่งคำอย่างนี้เป็นต้นนะครับไม่ชวนคุยแล้วนะครับคุณรู้สึกว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับคุณรู้สึกว่าถ้าไม่ทำอะไรอีกสักพักเขาต้องหายจากชีวิตคุณแน่นอนนะครับดังนั้นเราต้องใช้เทคนิคทางจิตวิทยานะครับที่จะมัดใจเขาครับแล้วดึงคุณนะครับให้เขาสนใจคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ หนึ่งในนั้นนะครับคือให้เรานะครับ mention a fun memory นะครับ to remind of your connection นะครับคือให้เราอะเตือนเหตุการณ์เนาะที่เกิดขึ้นในอดีตอะที่ระหว่างคุณกับเขาอะเพื่อจะเตือนว่าคุณกับเขาอะเคยมีความสัมพันธ์กันดีขนาดไหน เช่นนะครับเนี่ยเธอฉันเพิ่งเดินผ่านร้านที่เราไปทานด้วยกันจำได้ไหมที่เธอบอกว่าชอบอาหารที่นี่มากๆเลย แล้วเราก็สั่งสเต็กชิ้นใหญ่ๆมาทานด้วยกันไง แบบนี้เป็นต้นครับเอาที่ที่เขามีความสุขด้วยนะครับไม่ใช่ที่ที่ทะเลาะกันอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะพังนะครับหรือนะครับนี่เธอเนี่ยฉันเพิ่งนึกได้ตอนที่เราไปดูหนังด้วยกันนะจำได้ป่ะที่เราแบบว่าหัวเราะแบบฮาลั่นโรงหนังเลย แล้วก็มีผู้หญิงอ่ะที่จ้องมาที่เราอ่ะเหมือนกับว่าเราอ่ะไม่มีมารยาทแต่ว่าเราอ่ะหัวเราะกันแบบว่าฮากันตึมเลย เธอจำได้ไหมว่ามุกอะไรนะที่ทำให้เราฮากันขนาดนี้ อย่างนี้เป็นต้นนะครับเขาจะนึกถึงเออความสัมพันธ์ที่ดีเนาะนึกถึงเออเฮ้ยตอนนั้นมุกอะไรวะนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยครับพอเป็นพอไปนึกถึงมันก็ทำให้เขารู้สึกดีกับคุณขึ้นมาอีกรอบหนึ่งเพราะการที่เขาถามคำตอบคำเนี่ยเพราะเขารู้สึกไม่ดีกับคุณแล้วครับเขารู้สึกว่าคุณไม่ใช่คนที่อยู่ด้วยแล้วมีความสุขแล้วนะครับต้องเปลี่ยนความคิดเขาครับล้างสมองครับล้างสมองเขานะครับแล้วโปรแกรมนะครับตัวของคุณที่เป็นเวอร์ชั่นใหม่นะครับที่เขาคิดว่านี่คือความสุขนะครับแบบนี้เขาจะกลับมาคุยคุณอีกครับต้องใช้เทคนิคทางจิตวิทยานะครับสำหรับใครนะครับที่ความสัมพันธ์เสื่อมหรือยังไม่ชัดเจนนะครับครูแนะนำให้ไปลงคลาส Dark Game เป็นจิตวิทยาสายดำที่ทำให้เขาคลั่งรักและเสพติดคุณตลอดชีวิตครับคลาสนี้ครับจะทำให้เขานะครับขาดคุณไปแล้วเขาจะร้องไห้เหมือนน้องหมาน้องแมวขาดคุณไปเขาจะเป็นโรคซึมเศร้าขาดคุณไปเขาอาจจะคิดสั้นได้นะครับใครความสัมพันธ์เสื่อมหรือยังไม่ชัดเจนครับอย่าปล่อยให้ไข้หวัดเป็นมะเร็งครับรีบแก้ไขด่วนครับเดี๋ยวสักพักเขาจะหายจากชีวิตคุณครับไปที่หน้าโปรไฟล์ครูแตะลิงก์ครับสำหรับใครนะครับที่มีปัญหาเรื่องความรักครับสามารถปรึกษาครูเบื้องต้นได้ฟรีครับไปที่หน้าโปรไฟล์ครูแตะลิงก์ครับเป็นกำลังใจทุกคนครับสวัสดีครับ